เออเมื่อกี้ไม่ได้อะไรเลยมืดมาก
เออ
แล้วคนนะ
ว่า
ลองแสงอีกเหรอ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ ไฟของสองไฟ
ไม่ได้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นิ่งๆหน่อยลูก
ไบร์ทต้องนิ่งหน่อยเพราะมันแดดไม่มีแดดไม่มี
แสงไม่มีต้องนิ่ง
รถมา โอ้ยใกล้ไปไหมอ่ะ
ๆใกล้ขนาดนั้น
น้องหน้าไม่ได้แรง เอ้าหน้าธรรมชาติไง
เราบังใครไหม
ไม่หลบรถไง
เราบังใครไหม บังพี่ผู้ปะ
ไว้
ไม่บัง
เต็มไว้
อะไรนะ
ใกล้มากเลยหน้าเต็มจอ มาก่อน เจ็บปวดผลด้วย ขยับทีละกล้องแต่ไวมาก
ขยับทีละกล้อง
อะไรนะ
ขยับทีละกล้องแต่ตาไปไวมาก
แต่ไวมาก
ไม่ลง
ตกลงพรุ่งนี้เขา
ไม่ลง
ให้เข้าหรือไม่ให้เข้า
จริง
ที่ไปนู่นน่ะโบลิ่ง
พิธีกรให้เข้าไหมต้องให้แฟนคลับเข้าไหม
โบลิ่งอ่ะ
ว่ะ เห็นไม่ได้ห้ามนี่
ไม่ได้ห้ามเหรอ
ไปกี่โมงอ่ะ เขานัดไปกี่โมง ยังไม่รู้
กี่โมงวะไม่รู้อะยังไม่ดูเลย
ยังงงอยู่เลย
ขอมองกล้องรูปหนึ่งนะไบร์ทขอมองกล้องรูปหนึ่งนะครับ
ยังมึนอยู่
เดี๋ยวนะหนึ่ง
แล้วจะไปถูกไหมรอทวิตเหรอ
เดี๋ยวหนึ่งไม่ได้เดี๋ยวนะ โอเค หนึ่ง
รอกลางดึกอีกทีเดี๋ยวค่อยดู
หน้าไม่ละ ตาปืนมาก
อืม
เอาตาโตๆลูกหนึ่งได้ป่ะตาโตๆเลย
แล้ววันนี้จะดึกไหมเนี่ย
เอ้ยไหวไหม
เกือบตายเมื่อเช้าตื่นโอ้โห
ตื่นกี่โมง
โมง 15
6 โมง ฝนตกเลย
เขาจะเริ่มยังอ่ะ